พี่น้องเบิ้งจุ่มนี่แม่ ป๊าด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพี่น้อง อุ๊บ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุภูสุคนมื้อนี้แม่ Nid พามายาง หาเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดเดือนตุลาพี่น้องมื้อนี้ สิได้เห็ดอีหยังแน่พี่น้องตามมาเก็บนำกันจ้าพี่น้องตามมาจ้า พี่น้องเบิ้งจุ่มนี่แม่ ป๊าด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าจุ่มเดียวสิบห้าดอกพี่น้องป๊าด เห็ดแครอทพี่น้องแซ่บเด้อ แซ่บเด้ออย่ามองข้ามจ้าพี่น้องเก็บได้ก็เก็บ ถ้ามีก็เก็บ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดผึ้งหวาน ขาดแคลนซะเหลือเกินปีนี้เนี่ย มาเก็บกันจ้าพี่น้องนี่ นี่แม่นบ่พี่น้อง อืม ขายาว นี่ พี่น้อง อุ๊บ โอ้ย ว่าจะสิงามเบิ่งข้างๆก็งามอยู่ พี่น้อง อืม พี่น้อง บ่ค่อย บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด โดนหนอนเจาะเห็นแล้วอีกดอกหนึ่งน้อยๆอยู่นะ
Why do you talk to him?
Just say good morning for พาไรโอเค
Talking to him. Because I had to die because I couldn't find it. And then want it.
พี่น้อง อึบนี่
Yeah, I saw them there, but it wasn't. It was just funny. Yeah. Funny. Yeah. And that was one of my jokes. Because this guy, this guy is I
เอาไปขั่วป่น เห็ดหนังไก่ เห็ดแครอท เห็ดแครอทพี่น้อง นี่อีก นี่ นี่
This is what happens when you.
ดอกงามที่สุดในป่า
พี่น้อง ปีนี้เห็ดบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้อง เป็นเพราะเหตุฉันใด ไอก็ don't know เห็ดบ่งาม หรือว่ามันออกมาแต่หัวปีโพดบ่ว่างั้นฮะเห็ดแครอทพี่น้อง เอาไปป่นขั่ว ขั่วป่นบ่ผิดแล้วก็โอ้ยเห็ดปีนี้บ่บ่มีเห็ดเผิ้งหวาน เอาผสานไปแล้วหรอมั้งนี่พี่น้องอีกดอกหนึง
นั่ง
เดี๋ยวเห็นอีกสามดอกทุกคนจังไปหมุนเอา
จ้ะปิดบ่ปิดบ่
จ้า
ป๊าด
อืมเออโอ้ย
หลุดอีกแล้วเติมใส่กันปิดนะ
จ้ะอ่ะเห็ดแครอทพี่น้องมีเห็นอีกเท่าบ่เอาได้บ่เอาได้อยู่แล้วก็อีกสองดอกพุ่นอืมนี่พุ่นอีก
พี่เนาะ
จ้ะแครอท ไปบอกบ่มี
อึบ
เออ เห็ดแครอทพี่น้องมื้อนี้ แต่เห็ดหยังเอาเมื่อ
เอานั่นนั่นย่างไปหมด
เอามึงนี่น้ำมึงนี่ก่อนโอ้ มันเถ่าจะเละเหรอเอาหลุด
โอ้ย สวยสวย อืม
นี่ ตำแจ่ว
ไปตื่มใส่กัน
มันกระพูน อืม ไป ต่อค่ะ อุ๊บ แกงเห็ดนั่นเนาะ
เอ งามอยู่
จำนี่กำลังหลุ่นต่อ
ปูนพูนพูนพูนข้างหน้าพูน พูนย่างไปข้างหน้า เพียเพีย เพียนิด สองดอก
คนอีก
สวย กำลังต่อ
กับพี่ อุ้ย อืมนั่น นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ ไป ตัวงวยอยู่อัน ถึงอันนี้
แล้วยูทูบเบอร์
ไปต่อ พี่น้อง แล้วก็พูดอีก เบิ่งอันนี้ดีๆเด้อเดี๋ยวสิขัวนอนไว้นำ
อืม
แล้วก็อันนี้อีก
ข้างหลัง นี่นี่นี่ นี่นี่
ไป
นี่นี่นี่ ดอกนางสาวหน่อยเลยนะ เนี่ย
โอ้นี่ <laughs>
นี่ดอกหนึ่ง ย่างพันมัน ปูน
พูด เดี๋ยวเรากระตา
สามดอกนะ
เห็ดผึ้งหวานบ่ค่อยมีแล้วนะเจ้าพี่น้อง แต่ก็สัญญาว่าสิมาจอบเบิ่งเรื่อยๆล่ะพี่น้อง
ออกนะ
นี่ จุ่มนี่ลาย ตัดออกนะพี่วัน
ออกออกเนาะ
อืม ต่อออกเลยพี่น้อง อัน ถ่ายแค่รูปให้หนูนะเอาไปเฮ็ดเป็นปก
โอเค ออกก่อนเนาะ
ลูกก็เห็นประเทศคนอื่นเขาเก็บอยู่เห็ดนี่รู้ว่า จ้าพี่น้องนี่คลิปนี่เก็บเห็ดแครอทมานี่ก็ได้ เต็มตาพี่น้อง นี่ กับเห็ดอันเพิงหวานอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องแต่ว่า มันได้แครอทอยู่ข้างเทิงนี่ คลิปนี้แม่นี่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดี